เหนื่อยแล้วโอ้ เจ็บขาเหรอ ทำไมวิ่งแบบนั้น เหนื่อยแล้ว เหนื่อยเปล่า เหนื่อยเปล่า แล้วปากเลอะอะไรนะ ฮะ น้ำไม่มีนะน่ะ น่าจะมีก๊อกน้ำมั้งเหนื่อยแล้วดูทรงแล้ว อ่ะอีกรอบไหม เตรียมตัวนะมานี่ มาอีกรอบนึงใจเสาะ เดี๋ยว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  นี่นะ เอ้ย เร็ว โอ้ วิ่งชนคนนะ เธอเจ็บแบบมันวิ่งชนอ่ะ
ได้เยอะ
แรงเยอะชิบหายเลย
เธอเห็นหมากกำลังหมากคำสาไหม
ฮะ
เขาให้วัวกินอ่ะ
อะไรนะ
นะอร่อย
หมากอะไรนะ
หมากคำสา ซื้อวัวไว้สักตัวเลย แต่มัดไว้อะไรพี่ให้พี่เอนี่มัดขาพี่เอนี่
อ่ะเตรียมตัวเดี๋ยวนะเธอไกลๆนะ
ไปรอนี่ไป คนเรามีแรงโยนได้แค่นี้เหรอ
เธอแรงน้อยอ่ะ มาเร็วเร็วเร็วตบมือด้วยตบมือเรียกมันด้วยเธอ ตบดังๆดังๆกระตุ้นมันอ่ะ
อะอันนี้ เอาให้แม่งหมดแรงเลย ตอนเย็นจะได้ไม่ร้อน
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาอยู่นะเย็นแรง
เตรียมตัวนะเตรียมตัวบอกมันก่อนฟังฟังเตรียมตัว
เตรียมตัว ระวังไป
ไปแรงแรง
โอ้ได้ไกลกว่าเดิมนิดเดียวเอง
เร็วเร็วเร็วตบมือเรียกด้วยตบมือเรียกด้วยดังดัง
เร็วเร็ว
ดังดังดัง
เร็ว อันนี้ อันนี้
แรงมันเยอะไม่ไม่ได้กินข้าวเนี่ยถ้ามันกินข้าวแรงมันเยอะกว่านี้อีกเนี่ย
เอาให้หมดแรงเลย อ่ะเตรียมตัว ระวังระวัง ไป แค่กูโยนเฉยๆยังเหนื่อยอะ
เร็ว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 
เออ เออเอามานี่ เอา มาเอามา เอามาวางลง หยุด
นั่งก่อนนั่งพักก่อน
ไม่ไม่พักหรอก
ตายแน่มึงอะ
ไม่ไกลเท่าโยนเลย โอ้ยดูดิ
หาไม่เจอแล้วเธอหาไม่เจอแล้วหาบอลไม่เจอ
เอา
เร็ว
โอ้ ต้องทำไงให้มันโยนได้ไกลๆปะ เร็ว เอาให้มันหมดแรงเลย เอ๊ะ มันเหนื่อยแล้วเนี่ย
มันเหนื่อยแล้วมันวิ่งอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวรอให้ลูกพักก่อนเดี๋ยวมันฮิต
มันมันต่อยมันไหวโอ้หมามันเหนื่อยเป็นที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มาเออจับกล้องไว้มามานี่มานี่เดี๋ยวเขาทำเอง
ทำไง
อ่ะจับกล้องไว้นะ
เธอจะมาสู้เขาได้ไง
จับดีๆอย่าให้มือบัง มามานี่ เตรียมตัวนะ ระวัง
ทำเป็นเก่งฮะ เอ้า
เหนื่อยแล้ว <laughs> นี่นะครับ
มึง
คืออาการ
เอาเอาเอาแรงออกนะ
เอาแรงออกของพิทบู
ไม่ได้เลิกงอแง
แรงเยอะนักใช่ไหม ฮะโดนทรมาน
เหนื่อยจัด
ไม่จัด ไม่จัด
ไหวเหรอ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วลูกพี่ เอาเอาลืมบอลหรือเปล่าเนี่ยลืมบอลหรือเปล่า
ไม่จริงเหรอ
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำพาลูกไปเปิดน้ำด้วยนี่
เอาเธอมีรถเหนียวผ่านด้วยนี่หว่าเนี่ย ในรถก็ไม่มี
ไปเดี๋ยวแม่พาไปหาน้ำไป
นะ
ไปกินน้ำ พาหาน้ำก่อนนะคะ เริ่มไม่ไหวแล้ว ไม่จัด ดีๆ
อย่าเดินแซงดิอย่าเดินแซง
ไม่ได้เอาน้ำใส่รถมาด้วย
อย่าเดินแซงไม่ใช่จ่าฝูง อย่าเดินแซง
รอรอรอ
อย่าเดินแซงไม่ใช่จ่าฝูงอย่าเดินแซง อย่าเดินแซงไม่ใช่จ่า เอาเธอเขาตอบเหรอ เขาต่ออีเกอร์
อ๋อเหรอเปิดได้ไหม
ไม่ได้ บ้านอะไร อดเลย
ไม่ไหวแล้วนะหิวน้ำจัดนะ
เอาไว้
อุ้ยไดโนเสาร์
ไปหา
หิวน้ำหิวน้ำ
ไปไหนวิ่งไปไหน วิ่งไปไหน
หิวน้ำจัดเลยเนี่ยเธอ
ไปไหน ขึ้นรถเหรอ ไปขึ้นรถไป
ไปเอาไปบ้านพ่อก็ได้ ไปแวะบ้านพ่อน่ะ เอาน้ำให้ลูกก่อน
กิโล อันนี้เป็นของกิโลกันก่อน
เออ
เอาไปเอาโซ่มาสองเส้น
คิดอยู่ ไป
ไปขึ้นรถ
ไปนู่นเดี๋ยวแม่พาไปกินน้ำ พี่หวังมานี่
หวังหวัง
มาเร็ว
กลับแล้ว รถ
ไป เดี๋ยวพาไปกินน้ำก่อน ไหนดูหน้าดิ ดูหน้าดิ <laughs>